เปิดนาทีนุ๊กสุทธิดาร้องไห้หลังเวทีหลังเห็นเต๋า-นัทกอดกัน ถือเป็นซีนไวรัลที่ถูกแชร์ต่อมากที่สุดของคอนเสิร์ต Grammy RS Concert ก็ว่าได้กับซีนที่อดีตคนเคยรัก นัทมีเรียและเต๋าสมชาย กลับมาเจอกันอีกครั้ง และร่วมร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไรด้วยกัน นอกจากนั้นนัทมีเรียประกาศบนเวทีว่า เพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย RS ค่ะทำเอาคนดูกรี๊ดสนั่นฮอเหมือนเป็นการปลดล็อกของทั้งคู่ พร้อมกับปิดท้ายด้วยการร้องเพลง โลกทั้งใบให้นายคนเดียว และยังมีช็อตซึ้งๆ เต๋าสมชาย นัทมีเรีย สวมกอดกันกลางเวที ให้แฟนๆ ได้เห็นมิตรภาพที่ดี แม้จะเลิกรากันไปมีครอบครัวใหม่ที่แสนจะน่ารัก โดยเพลงดังกล่าวเป็นการสลับคู่ที่ปกติจะต้องเป็นนุ๊กสุทธิดาขึ้นไปร้องเพลง เนื่องจากเป็นนางเอกที่ได้เล่นคู่กับเต๋าสมชายในเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว และต้องบอกเลยว่าทำเอานุ๊กสุทธิดา ที่ยืนดูเต๋าสมชายนัทมีเรียร้องเพลงอยู่ข้างหลังเวที ถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว